สวัสดีค่ะ พบกับพี่เอ Channel นะคะ วันนี้มีสาระเล็กน้อยนะคะ จะมาสอนวิธีการสร้างเพลลิสต์สำหรับคนที่จะจัดการเกี่ยวกับวิดีโอของตัวเองให้ดูเป็นระเบียบขึ้นมานะคะ จะได้เป็นหาหาง่าย อ่า ขั้นแรกเลย มาที่ช่องของฉัน แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ Playlist โอเค ตอนนี้วิดีโอก็มีแยกออกมาแล้วเป็นเหมือนเป็นโฟลเดอร์เก็บอะค่ะ อ่า แล้วก็มาสร้างตรงนี้ คลิกตรงว่า playlist ใหม่นะคะ แล้วก็ อ่า สมมุติจะทำวิดีโอเกี่ยวกับลูกนะคะ อ่า น้องไอรีวิว อันนี้ก็คลิกสร้างไปเลย โอเค เสร็จแล้ว มันจะยังไม่มีอะไรอยู่ในนี้ ยังเหมือนเหมือนโฟลเดอร์เปล่าๆ ยังไม่มีอะไรนะคะ ก็คลิกเพิ่มวิดีโอ ค้นหา ถ้าเราถ้าเราจำชื่อวิดีโอได้ หรือจะเป็น ยู อาร์ แอล ที่ก๊อปจากที่อื่นมาวางในนี้นะคะ หรือจะเป็นวิดีโอ YouTube ของคุณก็คือที่เราอัปโหลดขึ้นมานะคะ อ่า เกี่ยวกับลูกก็จะเป็นอันนี้ เพิ่มวิดีโอ โอเค วิดีโอก็จะมานะคะ ตรงนี้ก็จะใส่คำอธิบายตรงนี้ก็ได้ เพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนี้ เกี่ยวกับเพลย์ลิสต์นี้นะคะ ตรงนี้จะแก้ไขเป็นอันใหม่ก็ได้ น้องไอรีวิว จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าจะดูว่า เพลย์ลิสต์ของเราเรียบร้อยดีไหม ก็กลับมาตรงนี้ค่ะ อ่ะ มาอยู่ที่ช่องนี้นะคะ น้องไอรีวิว เกี่ยวกับครัว เกี่ยวกับเกม อย่างเงี้ยค่ะ ก็หมดเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ